สวัสดีค่ะ พบกับอภิสรานะคะในช่วงกลางวันนี้ในวันที่ 3 สิงหาคมกับรายการ Hua Seng Heng News Update ค่ะ วันนี้จะมีอะไรมาอัปเดตนะคะ สามารถติดตามกันได้เลยนะคะ ราคาทองคำในช่วงเช้านะคะ สมาคมได้มีการเปิดตลาดเช้านะคะ โดยขายออกอยู่ที่ 19,950 บาทค่ะ ซึ่งก็ปรับตัวลดลง 50 บาทจากเมื่อวานนี้นะคะ ในขณะที่ค่าเงินบาทก็ได้มีการอ่อนค่าลงเล็กน้อยค่ะ จากเมื่อวานนี้ทำให้เปิดตลาดอยู่ที่ 33.28 ค่ะ และตอนนี้นะคะ ราคาทองคำจะอัปเดตล่าสุดเป็นยังไงนะคะ สามารถติดตามได้ที่หน้าจอข้างหน้านี้ได้เลยนะคะ และสำหรับการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงกลางวันค่ะ ก็เกิดแรงเทขายออกมาต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะ ปัจจัยที่กดดันตลาดทองคำนะคะ มาจากดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กได้ทะยานสู่เหนือระดับ 22,000 จุดเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับทางด้านประธานเฟดซานฟรานซิสโกนะคะ ก็ได้ออกมาสนับสนุนให้เฟดควรจะมีการปรับลดงบดุลค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ก็อยู่ประมาณที่ 4.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งการปรับงบดุลดังกล่าวนะคะ ควรจะปรับในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้นะคะ เนื่องจากเศรษฐกิจของสหรัฐที่เริ่มมีการฟื้นตัวจากวิกฤตการณ์ทางการเงินอย่างเต็มที่แล้วค่ะ สำหรับทางด้านการปรับลดงบดุลนะคะ ก็ควรเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ และอาจจะใช้เวลาประมาณ 4 ปีนะคะ ในการที่จะทำให้งบดุลดังกล่าวนะคะ เข้าสู่ระดับที่ปกติค่ะ ต่อมาค่ะสำหรับคืนนี้เราก็อย่าลืมติดตามนะคะ สหรัฐก็จะมีการเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการบริการค่ะ เดือนกรกฎาคมโดยมากินนะคะ ดัชนี PMI ภาคการบริการเดือนกรกฎาคมโดย ISM ค่ะ และจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการเปิดเผยยอดสั่งซื้อภาคโรงงานเดือนมิถุนายนนะคะ ก็สามารถติดตามได้ในค่ำคืนนี้ค่ะ แต่สำหรับช่วงท้ายรายการนี้นะคะ หากท่านใดมีคำถามก็สามารถพิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ได้หมดเวลาของอภิสราแล้วค่ะ ก็สามารถติดตามอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมทางโซเชียลของ Hua Seng Heng ตามท้ายรายการนี้ได้เลยนะคะ พบกันใหม่ค่ะ ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ